สวัสดีทุกคน นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ แล้วเมื่อกี้คืออะไร อ่ะขอโทษค่ะเอานี่ไปสิ พอกันทีทุกคน เงียบๆทั้งสองฝ่าย วันนี้พวกเธอต้องแข่งขันการทำอาหาร มาดูกันว่าพวกเธอต้องทำอะไร ตั้งใจดูให้ดี รอบของพิซซ่ามีเวลาทำแค่สามนาที ไปกันเลย เควนตินใส่แป้งดิใช่แล้วทีนี้ก็ใส่ไข่ ถูกต้องใส่ลงไป และจากนั้นก็ใส่นม เจ๋ง เปิดเครื่อง อะไรอะดูเหมือนเครื่องปั่นจะไม่ทำงานอะเปิดเครื่องสิ นี่จะช่วยเราได้ โอ้ยดูเหมือนมีบางอย่างผิดปกติไม่นะ เควนตินหยุดมันที เร็วเข้า นายทำอะไรลงไปอะ ไม่นะ โอ้ย แย่ที่สุด โอ้เจสเธอเจ๋งมากเลย เยี่ยม เราจะทำยังไงดีอ่ะโอ้แดนนี่ฟังฉันนะ ฮะอ๋อแค่ต้องระวังนิดหน่อย มาเลย ไปกัน เอาไปสิ โอ้โหออกกัน อะไร ฉันไม่เข้าใจเลยฟีบี้แป้งของเราอยู่ไหน ไม่นะมันหายไปแล้ว เร็วเข้าเควนตินโอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮ่าฮ่าอุ้ยเออ โอ้ อะไรอ่ะ โหบ้าไปแล้วหนีก่อน เฮ้ย ได้ยังไงกันเอานี่ไปเลยไอ้พวกผู้ชาย เฮ้ยหลบเร็ว ฮ่าฮ่าฮ่า ดีมากแดนนี่เราทำได้ พวกเขาขโมยแป้งของเราไปแล้วใจเย็นก่อนเจสดูสิว่าฉันมีอะไร เราจะทำฐานจากหมากฝรั่ง อ่าฮะเยี่ยมเลย เอาล่ะมาใช้ไม้นวดแป้งกัน เป็นแผ่นแล้วสุดยอดต่อไปก็แยม พิซซ่าหวานๆของเราจะต้องอร่อยมากแน่ เรียบร้อย เจ๋ง ทีนี้ก็ใส่เยลลี่หมี ใช่เลยเอาไปสิ ขอบคุณนะขวดลงไปที่พิซซ่า เจ๋งอ่ะ และวัตถุดิบอีกอย่างหนึ่ง หนอนยักษ์มาหั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆกัน มันนุ่มมากเลย ทีนี้เอามาวางที่พิซซ่าของเรา สวยจัง เสร็จแล้ว เราทำได้ดีมาก ไม่ไม่เห็นน่าสนใจเลย เปิดเลยแดนนี่ ดูดิพวกเสร็จแล้ว โอ้ยไม่นะ มือฉันไม่อะ เควินติน รอก่อนเรามีไอศครีม จริงด้วยเฮ้ย เฮ้ยคอยยังชั่ว เอาล่ะมาทำกันต่อ เควินตินมือนายอะ โอ้ยใช่เออเรามีท็อปปิ้งช็อกโกแลตแล้ว ไอศครีมช็อกโกแลตละลาย เรามาทำพิซซ่ารสช็อกโกแลตที่เข้มข้นกันเถอะ เยี่ยมเลย ออกมาเจ๋งอะ โอ้โห ขอฉันลองได้ไหมอะเอาไปดิ อร่อยมาก สุดยอดใส่วิปครีมด้วยดีกว่า ครีมเยอะๆจะได้ยิ่งอร่อย เจ๋ง ทีนี้ก็ใส่คุกกี้ และเราจะกินคนละชิ้นกัน ฮะเวลาเหลือเท่าไหร่อะ หมดเวลาหมดเวลาแล้ว งั้นเราจะเริ่มจากใครก่อนดีงั้นเป็นฝั่งของสาวๆ ได้เลยเราพร้อมแล้วค่ะ โอเคงั้นก็มาลองชิมกัน ดูน่าสนใจ และรสชาติล่ะ อืม อร่อยดี โอ้มันคือหมากฝรั่งทำได้ดีมากสาวๆเอาล่ะหนุ่มๆพร้อมไหม มาลองกันเลย ไหน รสชาติจะเป็นยังไง โอ้ อร่อยเกินคาดสุดยอด ฉันอยากจะกินอีกด้วยซ้ำ ฟีบี้ฉันว่าเราแพ้แล้วอ่ะ จริงด้วย และครั้งนี้ทุกคนจะต้องทำไก่ สามนาทีเริ่มลงมือ ลุยเลย ไก่ตลกจังอะ เควนตินเอามานี่ดิใส่เข้าไป ก็ได้ มาตั้งอุณหภูมิกันเถอะ และ ฮะ ดูเหมือนมันกำลังจะไหม้ แดนนี่ เควนตินเราต้องช่วยเจ้าไก่นะเร็วเข้าเร็วเข้าพัดแรง เป็นอะไรกันเนี่ย ใช้น้ำสิ เรียบร้อย โหสำเร็จ แดนนี่มันไหม้อะ ลืมไก่ตัวนี้ไปได้เลย <laughs> เจสเรามาเริ่มกันเถอะ ได้ละ เอาเนื้อไก่มาบดในเครื่องบดกัน มันจะยิ่งนุ่ม ดูสิชุ่มฉ่ำและก็น่ากิน เจ๋ง เรียบร้อยตาเธอแล้วฟีบี้ โอเคปั้นเป็นก้อนกลมๆกัน จากนั้นก็เสียบไม้ ใส่จาน เรียบร้อย โอเคดูสิว่าฉันมีอะไร มันคือมันฝรั่งทอดแสนอร่อย นี่ไง เอาละ เอายี่ห้อนี้แล้วกัน จากนั้น ก็เอาก้อนไก่คลุกลงไปในนี้ มีตั้งหลายสีแน่สีแตกต่างกัน อ่าฮะ แล้วรสนี้อ่ะ โอ้ยมันเผ็ดมากๆเลยนะไม่เอา เราไม่ต้องการมัน โอ้ มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้ดิโอ้เดี๋ยวก่อนนะฉันมีไอเดียแล้ว ช่วยหน่อยสิแดนนี่มันอาจจะเผ็ดมาก ไหนลองดิ โอ้โห โอ้ย เผ็ดไปถึงข้างใน ใช่แล้วแดนนี่ทางนั้นไปเลยเยี่ยม รับนะรับนะ เจ๋งอะกลิ่นหอมมาก เราพร้อมแล้ว พวกนั้นเพี้ยนจริงๆ ไปกันต่อเถอะฟีบี้ จุ่มลงในน้ำมันเดือดใช่ มันต้องอร่อยมากแน่ๆ ของเราออกมาเจ๋งมากเลย ใช่ สุดยอดเราพร้อมแล้ว ดูสิ เอาละ หมดเวลาแล้ว งั้น ฉันจะไปหาฝั่งหนุ่มๆก่อน พวกนายพร้อมไหม กลิ่นหอมมาก มาลองชิมกันเถอะ อืมไม่เลวเลยฉันชอบ ทำได้ดีมาก สุดยอด กดไลค์ ทีนี้ก็ถึงตาของสาวๆ น่าสนใจ ไหนมาลองซิ อืม อร่อยมาก แล้วก็ ไม่ธรรมดาด้วยฉันพอใจ เอาล่ะ ผู้ชนะก็คือทีมสาวๆยินดีด้วย เย้ และครั้งนี้พวกเธอ จะต้องทำเครื่องดื่ม มีเวลาสามนาที เวลาเดินแล้ว รีบลงมือ รับทราบ เรามีผลไม้มากมาย ครั้งนี้เราจะทำน้ำผลไม้แสนอร่อย ก่อนอื่นต้องหั่นผลไม้ให้เป็นชิ้นๆ บันไซ สนุกจังเลยอะ ใช่ ผลไม้ของเราถูกจัดหนัก โอ้ ดูดิ ฝนตกเป็นผลไม้ มาดูกันว่าใครรับได้มากที่สุด ฉันรับได้แล้ว เหมือนกัน เฮ้ย ฟีบี้ ดูดิ ฮะ มาดูว่าพวกนั้นชอบของขวัญชิ้นนี้ไหม รับได้แล้ว โอ้ย อะไรเออมันเปรี้ยวขนาดเนี้ย แดนนี่เราถูกจัดฉาก เปรี้ยวจังเลย สมควรโดนจริงไหมเพื่อนรัก งั้นเหรอ มาทำของเรากันดีกว่า เราเข้าเพิ่มไฟ มันจะร้อนนิดหน่อย เออเกิดอะไรขึ้นน่ะ เตาของฉันเสียเหรอ โอ้ไม่ มันทำงาน อุ๊ย ฉันสวยแล้ว นี่มันเรื่องตลกอะไรกัน เอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย น่าอึดอัดจังเลย โอ้ ฉันนึกออกแล้ว เทช็อกโกแลตใส่นี่ดีกว่า จะได้ตกแต่งโคนของเราได้ง่ายขึ้น เจ๋ง ออกมาน่ากินจัง ดุย ค่อยๆเทนะให้ทั่วโคน เรียบร้อย ทีนี้ก็ใส่โกโก้เพิ่ม ดีมาก ฮ่าฮ่าเทนมด้วย แล้วก็คนให้เข้ากัน ใครเขาคนกันแบบนั้นน่ะ ออกไปเลย ต้องคนแบบนี้ต่างหาก ฮ่าฮ่า จับให้แน่นๆดินายทำไรเนี่ย หกหมดแล้ว โอ้ย พวกป่าเถื่อนมาทำเครื่องดื่มของเราให้เสร็จกันดีกว่า ใส่ผลไม้ทั้งหมดลงในเหยือก แล้วก็เทสไปรท์ที่อร่อยที่สุดลงไป อ๋อ ฉันชอบสไปรท์เหลือให้ฉันบ้างดี อร่อยจุง อุ๊ย ขอโทษ ใช่ พระเจ้า ขอโทษนะ โอเคป่ะ โอ้ย ขอโทษค่ะ ไม่ได้ตั้งใจนะ ดูสิเราทำเสร็จแล้ว เฮ้ย เหลือเชื่อ ช่างเถอะ มาลองกันดีกว่า อืม รสชาติก็ดีนะ ต้องพูดว่ามันยอดเยี่ยมมาก เจ๋ง เออหนวดไปไหนฮะ ไม่ใช่เรื่องสำคัญ มาดื่มเครื่องดื่มของนายดีกว่า ดูน่าสนใจ อืม ไม่เลวเลย แถมยังมีขนมขบเคี้ยวด้วย ทำได้ดีมาก เก่งมากหนุ่มๆ เอาล่ะในการแข่งขันครั้งนี้ ผู้ชนะก็คือทั้งสองทีม ยินดีด้วยทุกคนพวกเธอเก่งมาก ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย